ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษนะครับในวันที่ 31 นะฮะธันวาคมปี 2567 นะฮะจะมีปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์นะครับนั่นคือดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์โคจรควงคู่กันสนิทองศาในกลุ่มดาวราศีธนูนะครับเกิดเป็นพระจันทร์ดับหรือวันอมาวสีในวันที่ 31 ธันวาคมในเวลา 5:27 น.นะครับห้วงเวลาดังกล่าวนะครับ นะคุณจะในความเชื่อโบราณนะครับคุณควรขอพรพระจันทร์ขอโชคลาภพระจันทร์นะครับเพื่อรับพลังงานจากดวงจันทร์เนื่องจากตัวเราก็คือพลังงานผมจะแนะนำวิธีการส่งคลื่นพลังงานดีๆเพื่อจูนกับจักรวาลในวันนี้นะครับเพราะนั้นคลิปนี้ได้ทั้งดูดวงนะฮะในช่วงพระจันทร์ดับจะมีผลอย่างไรต่อดวงชะตา และในวันนี้นะครับก็ฟังให้จบนะฮะจะได้ทั้งทริคเสริมดวงด้วยนะครับเพราะนั้นพระจันทร์ดับในกลุ่มดาวราศีธนูเนี่ยนะครับเป็นเรือนที่9นะฮะของราศีเมษนะครับนะเป็นเรือนแห่งความรู้โชคลาภศาสนาปรัชญาการเดินทางไกลความเชื่อมั่นในชีวิตการที่พระอาทิตย์และพระจันทร์ดับในเรือนนี้ส่งผลกระทบต่อความเชื่อของคุณจะมีความเชื่อที่เปลี่ยนแปลงไป หรือจะมีความศรัทธาบางอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปหรือมีแนวทางชีวิตนะฮะที่เปลี่ยนแปลงไป อิทธิพลนะฮะนี้จะทำให้เกิดการตั้งคำถามต่อเป้าหมายระยะยาวนะฮะการค้นหาความหมายชีวิตหรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงในการเรียนรู้และการเดินทางหรือการดำเนินชีวิตของคุณ ในการที่ดาวจันทร์กับดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับ คือดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนที่4นะครับเมื่อพระจันทร์มาดับนะฮะ ดาวจันทร์แสดงถึงบ้านครอบครัวความสุขใจนะฮะแล้วก็รากฐานชีวิตนะอาจจะส่งผลให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับรากฐานชีวิตในความมั่นคงในครอบครัวรากฐานชีวิตในความสัมพันธ์กับญาติพี่น้องคนในครอบครัวหรืออาจจะรู้สึกไม่มั่นคงในสิ่งที่ตนเองเคยยึดมั่นไว้นะฮะในเรื่องบางเรื่องนะฮะนอกจากนี้การอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือความสับสนในครอบครัวในบ้านหรือเกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยหรือเกี่ยวมีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับยวดยานพาหนะนะครับมันจะแปลอย่างนี้ก็ได้ว่านะครับพระอาทิตย์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนที่5มาดับอยู่ตรงนี้นะครับคุณอาจจะ มันพระอาทิตย์เนี่ยนะฮะจุดที่5มันแสดงถึงความคิดสร้างสรรค์บุตรบริวารความรักการลงทุนการที่อาทิตย์ในจุดที่9อาจจะบอกว่าชีวิตช่วงนี้อาจจะมีความท้าทายเกิดขึ้นทางความคิดการวางแผนการศึกษาแม้กระทั่งการมองอนาคตของบุตรบริวาร บางคนติดต่อลูกค้าต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นนะก็จะมีความโชคดีแต่ว่า จุดที่ดับตรงนี้เนี่ยนะครับแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในระดับความเชื่อและการมองโลกและกรอบความคิด ของคุณ ช่วงนี้อาจจะเผชิญกับการปล่อยวางบางสิ่งนะฮะเปิดรับแนวคิดใหม่ที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตในอนาคต นะฮะอาจจะกระทบต่อความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยนะครับนะความคิดสร้างสรรค์และก็หาก หากเราไม่สามารถปรับตัวกับความเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่เกิดขึ้นได้เนี่ยอาจจะมีปัญหากับคนในครอบครัวนะครับอาจจะเกิดขึ้นนะอันนี้ก็หรือมีปัญหาในเรื่องของ ความสัมพันธ์นะฮะกับใครบางคนนะครับแม้กระทั่งกับผู้ใหญ่ คือในช่วงนี้นะครับ คำแนะนำในช่วงนี้ควรให้ความสัมพันธ์กับการศึกษาการดับในจุดสุภาเนี่ย บางคนได้ให้ความสำคัญกับการศึกษาการศาสนาได้ศึกษาได้เรียนรู้ได้เข้าใจปรัชญาใหม่ๆที่สามารถนำทางชีวิตได้หรืออาจจะมีโอกาสเดินทางไปยังที่ห่างไกลเพื่อพัฒนาจิตวิญญาณหรือการเดินทางไกลจะเกิดขึ้นเป็นช่วงที่ต้องระวังความสัมพันธ์ในครอบครัวอาจจะมีการเข้าใจผิดนะฮะหรือการเปลี่ยนแปลงที่ต้องปรับตัวนะฮะมันอาจจะแปลว่าควรหลีกเลี่ยงการตัดสินใจเรื่องเงินหรือการลงทุนที่เสี่ยงมากๆในช่วงนี้หากมีบุตรให้ใส่ใจและสนับสนุนในด้านจิตใจของพวกเขาให้เป็นพิเศษ ในช่วงนี้นะครับควรทบทวนชีวิตนะครับ ในด้านความมั่นคงทางจิตใจและความสัมพันธ์ให้มากฝึกสมาธิศึกษาปรัชญาเพื่อช่วยเพิ่ม พลังจิตใจ นะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับในช่วงที่พระจันทร์ดับเนี่ยผมจะบอกว่าการที่พระจันทร์ดับเนี่ยนะครับในวันนี้เนี่ยนะครับมันมีทริคนะครับให้ก็คือ บางคนเนี่ยมีผู้ใหญ่เจ็บป่วยนะครับ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะเกิดขึ้นมีปากเสียงกับใครบางคนหรือมีคนมาพูดไม่ดีกับคุณ นะฮะ มันแปลอย่างหนึ่งว่าคือหลังจากพระจันทร์ดับเนี่ยมันยังมีดาวพระพุธอยู่จุดสุภะสหัชชะสุภะได้เพื่อนเครือข่ายที่มีชื่อเสียงที่มี connection ที่กว้างขวางมากขึ้นก็ได้นะฮะรวมไปถึงว่าได้ความเจริญจากมิตรสหายเพื่อนฝูงหลังวันที่2มกรานะครับในเรื่องของการติดต่อสื่อสารการประสานงานสมาคมเครือข่ายนะฮะการติดต่อทุกประเภทจะมีความโชคดีเกิดขึ้นเพราะพุธจะเดินปกติในกลุ่มดาวราศีธนู นะฮะอันนั้นช่วงนี้เรียนรู้สิ่งใดจะมีสิ่งดีบางคนจะได้เรียนรู้มากขึ้นได้ติดต่อมากขึ้นมีความเจริญจากการติดต่อบางคนได้ติดต่อกับต่างชาติต่างภาษาได้ความเจริญในการติดต่อกับคนต่างถิ่นแดนไกลนะครับบางคนได้เจอเพื่อนสมัยเรียนเพื่อนสมัยเก่าๆรวมไปถึงอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นห้วงเวลาที่ ดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับอยู่จุดสุภะเขาเรียกปุตตะสุภะ จะได้ความเจริญจากบุตรหลานบริวารเด็กลูกน้องนะหลังจากดับไปแล้วนะครับก็คือ หลังวันที่1มกราเป็นต้นไปนะครับนะคือจะมีเหตุการณ์ให้ใครที่มีการค้าขายกับชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลอะไรแบบนี้จะดีมากนะครับบางคนเนี่ยนะฮะจะมีความคิดสร้างสรรค์ที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือมีความคิดสร้างสรรค์จะศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆหรือมีการพัฒนาตัวเองบางคนมีเรื่องให้โฟกัสเรื่องบริวารมากขึ้นรวมไปถึงว่าในช่วงนี้คุณให้ระวังการเจ็บป่วยหรือมีเรื่องให้คุณน้อยใจใครบางคนบางคนได้ย้ายที่นอนได้ย้ายที่อยู่ได้ย้ายที่อาศัยได้ย้ายที่พักนะครับได้ซ่อมบ้านซ่อมรถปรับปรุงที่อยู่อาศัยนะฮะมีญาติพี่น้องเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ด้วยนะครับในช่วงนี้ มันเป็นช่วงที่คุณจะโฟกัสถึงความมั่นคงหลักฐานหลักแหล่งมากขึ้นด้วยนะครับเป็นช่วงที่ดาวการเงินคุณเนี่ยนะครับคือดาวพระศุกร์เนี่ย โคจรอยู่จุดลาภะ คือพระศุกร์มาอยู่ราศีกุมตั้งแต่วันที่30ธันวาคมไปถึงประมาณปลายเดือนมกราคมเขาเรียกว่ากระดุมพระลาภะ เจ้าชะตาจะมีโชคลาภทางการเงินนะฮะหรือมีเงินแบบ แบบฟุกๆเข้ามามีเงินแบบง่ายๆได้เงินแบบยัดเยียดหรือมันได้เงินบางอย่างเข้ามาแบบฟุกๆนะฮะอะไรแบบเนี้ยได้ลาภผลทางการเงินใครที่มีช่องทางรายได้พิเศษช่องทางรายได้เสริมหรือเงินรอเปอร์เซ็นต์ขายรอการเก็งกำไรต่างๆมีลุ้นมีมุมดีๆหรือมีโชคจากการเสี่ยงก็เป็นไปได้บางท่านจะได้ลาภจากต่างเพศได้ของขวัญของฝากได้โชคดีได้การช่วยเหลือได้การให้การช่วยเหลือหรือได้สิ่งดีๆจากต่างเพศมีต่างเพศเข้ามาชอบนะฮะมันแปลว่าจะเกิดงานร่วมกับแฟนกับคนรักหรือมีกิจกรรมร่วมกับแฟนกับคนรักมีแนวทางอุดมการณ์บางอย่างร่วมกับแฟนคนรักหรือมีต่างเพศเข้ามาสัมพันธ์กับคุณโดยเข้ามาทางงานการติดต่อกับต่างเพศเป็นลาภผลให้และแต่ว่ามันอาจจะมีเรื่องอึดอัดขัดใจเกี่ยวกับต่างเพศบ้างนะฮะเช่นการทะเลาะกันมีเรื่องเหมือนไฟสุมขอนบางคนมีคู่ระวังทะเลาะกันมีเรื่องน้อยใจกัน เกิดขึ้นได้บ้างบางท่านอาจจะมีการลงทุนนะครับแต่ดาวศุกร์กับเสาร์เนี่ยมันร่วมกันอาจจะมีรายจ่ายเยอะนะครับมีเรื่องให้ต้องจับจ่ายออกไปอย่างรวดเร็วนะฮะมีเรื่องให้ต้องเสียทรัพย์นะฮะออกไปอย่างรวดเร็วมีเรื่องทุกข์ใจผะอืดผะอมขมขื่นเกี่ยวกับความรักหรือการเงินใครที่มีแฟนอาจจะได้ทะเลาะกันนะครับหรือมันมีเรื่องเก่าๆเหมือนไฟสุมขอนกลับมาคุยกลับได้พูดกันอีก อันนี้เป็นอิทธิพลของดวงดาวในช่วงหลังจากจุดพระจันทร์ดับในครั้งนี้
เรามาดูในช่วงพระจันทร์ดับเนี่ยนะครับคุณควรที่จะมันมีความเชื่อนะเป็นพลังงานในการรับพลังงานของดวงจันทร์การขอพรให้เงินทองและโชคลาภเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้เนี่ยนะครับในเวลาดังกล่าวที่ผมบอกไปนะครับนะคุณสามารถที่จะตั้งใจขอพรเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องโชคลาภนะครับโดยการสวดมนต์หรือภาวนา นะบทสวดในสิ่งที่ตัวเองเชื่อนะฮะอาจจะใช้บทสวดคาถาพระศรีวลีหรือคาถาเกี่ยวข้องกับการเงินนะครับนะก็หรือพูดสิ่งบวกๆประโยคบวกๆเกี่ยวกับเงินเช่นเงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันดังน้ำขอให้มีทรัพย์สินทรัพย์เพิ่มพูนเข้ามา คุณต้องสร้างเป้าหมายที่ชัดเจนในวันเวลาดังกล่าวนะครับในช่วงจุด อามาวสีนะฮะในเวลาตี 5ที่ผมบอกไปเนี่ยนะครับ ก็คุณอาจจะต้องจินตนาการถึงผลลัพธ์ที่ดีนะครับและมองเห็นภาพตัวเองในสถานการณ์ที่ดีขึ้นนะฮะแล้วมันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาคุณอาจจะจุดธูปหอมนะฮะหรือจุดเทียนสีทองสีเขียวก็ได้นะฮะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเจริญเติบโตและโชคลาภสามารถวางไว้ใกล้ๆกับจุดที่คุณขอพรนะครับ เพราะนั้นการเขียนคำอธิษฐานลงบนกระดาษก็ได้นะครับในวันพระจันทร์ดับนะเขียนคำขอพรของคุณในด้านการเงินนะฮะหรือสิ่งที่ต้องการเป็นลักษณะของวัตถุช่วงนี้ขอเรื่องวัตถุจะดีนะขอให้มีรายได้เพิ่มนะฮะการลงทุนแล้วเป็นผลตอบแทนที่ดีอะไรอย่างเงี้ย จากนั้นเก็บกระดาษนี้ไว้ในที่ปลอดภัยหรือเผากระดาษเพื่อปลดปล่อยพลังงานนั้นขึ้นไปในจักรวาล เพราะนั้น หรือคุณอาจจะเขียนบันทึกเกี่ยวกับเป้าหมายทางการเงินหรือวางแผนทางการเงินในอนาคต นะครับของคุณก็ได้นะฮะแล้วก็ ถือเป็นการเสริมดวงทางการเงินนะครับการให้ทานอย่างเงี้ยนะครับก็จะนำโชคลาภและ ทรัพย์สินเงินทองที่มั่งคั่งเข้ามาสู่ดวงชะตา เพราะฉะนั้น ช่วงนี้เป็นช่วงที่เวลาสื่อสารกับจักรวาลได้ดีเช่นคุณควรนั่งสมาธินั่งเงียบๆแล้วก็สื่อสารส่งจิตออกไปจักรวาลหรือพลังงานที่เป็นเอกภพเพื่อขอพรในด้านการเงินคุณสามารถจินตนาการนะฮะการใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยความมั่งคั่งความสุขทางการเงินได้ ข้อสำคัญการขอพรในวันจันทร์ดับเนี่ยนะฮะควรทำด้วยความตั้งใจจริงและเชื่อมั่นในตนเองและมีทัศนคติที่ดีและลงมือทำจริงๆจะช่วยเสริมให้ ผลสำเร็จเกิดขึ้นกับชีวิตได้ในอนาคตฉะนั้นในปี 2568 นะครับสำหรับท่านใดนะฮะอยากจะรู้จุดพระจันทร์ดับนะฮะรู้จุดพระจันทร์เอามาวสีจุดพระจันทร์ที่ให้พลังงานสูงสุดเช่นปูรณมีนะฮะวันที่ ทำกิจมงคลแล้วเป็นเศรษฐีนะครับคาถาเสริมดวงโบราณนะฮะที่จากประสบการณ์ที่ผมให้คำปรึกษาในด้านโหราศาสตร์มาเยอะนะครับนะก็จะรู้ในเรื่องของการให้ฤกษ์ยามนะฮะคาถามงคลทิกในการเสริมดวงรับพลังงานจักรวาลนะฮะในหนังสือเล่มนี้เลยนี่คืออีบุ๊กคู่มือสู่ความร่ำรวยปี 2568 ตลอดทั้งปี นะฮะเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าวันไหนเนี่ยนะครับคุณควรอาบแสงพระจันทร์เพ็ญนะครับ นะในเว้นวันเดือนปีและเวลาใดนะครับมันจะบอกนะในนี้เนี่ยผม คำนวณไว้หมดแล้วนะครับเนี่ยในเดือนมกราเนี่ยนะฮะวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่เนี่ยนะครับเดือนกุมภาวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่มีจำนวน12ครั้งคุณอาบ12ครั้งชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงนะฮะเป็นความเชื่อที่ดวงจันทร์มีอิทธิพลต่ออารมณ์จิตใจนะฮะเป็นพลังงาน จุดสูงสุดที่ทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงไปนะครับแล้วก็จะมีเนี่ยวิธีรับพลังงานพระจันทร์ในวันดังกล่าวเนี่ยนะครับพิธีกรรมทำอย่างไรสวดอย่างไรอาบอย่างไรนะฮะ ก็จะมีวันเนี่ยขอพรพระจันทร์วันไหนบ้างนะฮะก็จะมีบอกนะฮะในแต่ละเดือนนะครับจะมีฤกษ์เศรษฐีนะครับนะฤกษ์มงคลนะฮะที่คุณใช้ติดต่องานทำธุรกิจเดินทางนะครับก็อยู่ในนี้พระคาถาโบราณอันศักดิ์สิทธิ์นะฮะที่ผมแนะนำหลายท่านนะครับเอาไปใช้นะครับแล้วเกิดโชคลาภทางการเงินแบบอัศจรรย์ก็มีอยู่ในนี้นะครับนะแล้วก็จะมีเลขศาสตร์โบราณอินเดียนะฮะเลข0ถึง100นะฮะเป็นเลขที่ควรเอาไปใช้เวลาไหนเช่นช่วงนี้คุณเดือนนี้คุณมีอุปสรรคมีศัตรูหรือการเงินไม่ดีคุณชวนใช้เลขไหนก็จะบอกอยู่ในนี้ แล้วก็มี30เทพอินเดียโบราณวิธีการเสริมดวงวิธีบูชาบทสวดนะครับแล้วก็มีวอลเปเปอร์30รูปนะครับที่ออกแบบพิเศษนะฮะให้นะฮะก็รวมอยู่ในหนังสือเล่มนี้นะครับเป็นอีบุ๊กนะฮะส่งให้ได้ทันทีนะฮะสำหรับท่านใดที่สั่งจองนะครับนะก็อย่าพลาดโอกาสดีๆนะครับอันนี้เป็นการรวบรวมเพื่อให้คุณสื่อสารกับจักรวาลรับพลังงานจักรวาลในปี 2568 ตลอดปี